ทักทายสบายดีพี่ FC ทุกคนเลยพี่น้อง วันนี้บ่าวโตสีมาเลี้ยงหมูกระทะอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่ะสบายดีพี่น้อง
พี่ FC พี่ FC และพี่ที่เพิ่นซอยเรือและเพิ่น หมอยซื้อหมูกระทะมาให้สู่อ้ายเพิ่นกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
พี่น้อยเพิ่นนี่แหละพี่เนียงนี่แหละแล้วก็ลูกเพิ่นยันยังบ่ได้สู่กิน อันนี้เคยกินอยู่บ่เนี่ยกินอยู่บ่เนี่ย
เคยกินแล้วบ่นี่เทื่อหนึงเคยกินแล้วบ่
เอามาเงินเนี่ยยัง
กินตอนเลิก
กินตอนเลิก กินอยู่พุ่นแหละ
เอาเลย
สบายดีนะแม่มาถ่ายก่อน สบายดีพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้
เอาลูก
ไปหมอ
อ
มื้อนี้อาหลังมากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
บอดี้
อาหลังมื้อกะไปซื้อแน่พี่น้องเอ้ยไปซื้อมาเฮ็ดเอาเองเนาะนี่เนาะก็ได้แบบ ได้หลายแน่แต่ว่าไปซื้อในห้างบ่ได้หลายนะหมอเนาะ
บ่
ไปซื้อแบบ ไปซื้อในเป็นสูตรนะพี่น้องได้หน่อยเดียวนะพี่น้องเอ้ย
นี่
ซื้อเฮ็ดเอาเองพี่น้องเอ้ย
ตาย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 
แล้วก็เค็มๆเลยเฮ็ดให้กิน ลืมเลยจะกินลายเถื่อ งานที่
เอาแม่มันจะโกงเอาบ่
ก่อนเดียวพอแล้ว ใส่แม่
ใส่ลูกใส่
เอาลงเลยบ่
ลงเลยเลย ลงเลยใส่หมอใส่ในหม้อ
ไปแล้วก็แห้ง ลงเลย
น้องนินนี่กินแล้วบ่ ร้านเพิ่นก็บ่ได้สู่กินดอกพี่น้องมาจากบึงพะเนาะบ่ตัวไก่เย็นแล้วก็ เห็นร้านเพิ่นบ่ได้สู่กินนั่นแหละพี่น้องก็เลยซื้อสู่กินเนาะ
อืม
น้องนินนี่ เอาแม่แจ่วไหมได้แล้วนะ มากินน้ำกันได้แจ่วเด้อ
แจ่ว เด้อแจ่ว ไปหมักเพชรเอาเพชรเด้อแจ่ว
ก็ถ้าผิดพลาดหยังก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่ๆ FC ทุกคน บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเนาะ ช่วงแรกๆมันจะชลวนกันแบบนี้แหละ เอาเด้อใครอยากหยังตักเอาเด้อ
เอานี่เพิ่นเป็นส่วนแบกใส่เลย
แบบ สไตล์แบบชีวิตบ้านๆเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะ มั่วกันเลย
โอ้ยบ่ได้ตัดเนาะ
ตัดเอามือยุบก็ได้นะ
เอาเด้อ
มันไม่ข้าวเหนียวน้องนี่เด้อ ก็
ตัดใส่มาเลย
อายเพิ่นก็เฮ็ดบ่อยากเป็นแน่พี่น้อง
มีแต่ฝึกนี่ได้ใส่เนาะ
ก็ต่างกับเพิ่นมานานๆที่มาหาพี่น้องก็ บ่ได้ตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วก็ยังบ่ได้เลี้ยงหมูกระทะให้เพิ่นจักเทื่อพี่น้อง
เป็นไปได้แล้ว ก็มาเรียกเนาะ
ตามอยากเลี้ยงหมูกระทะให้เพิ่นแหน่โดนๆมาเทื่อ
ยากขึ้นแล้ว
คนยาได้หม้อน้ำต้มน้ำมัน
ไม่ทัน
แล้วล่ะ ต้มลาบ
เต็มเลยก็อยู่ โลกเลย
บ่รส
ฮะ โลกแล้วนี่ลงหูเลย นักกะขีดเป็นถูเป็นวางช้อนตามสี่อันนี้แหละ
โดนๆเพิ่นกินเทื่อหนึ่งก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เดือนนี้แหละพี่น้อง บ่เคยเนาะ
เดี๋ยวนั้นบ่เคยเนาะอยู่บ้านนอกบ้านนาอะไรนั่นนี่แหละ
ล้างได้ระเบิดไม่ถูก ได้ระเบิดทางไหนเอา
เอาที่เอาไป
ไม่ถูกบ่
กินน้องนิ่นี่อะไรพี่น้องเพิ่นว่ายากพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
บ่งทำใส่เด้อ
พี่สาวจากฝั่งไทยแน่เพิ่นก็ช่วยเหลือพี่น้องเพิ่นก็เลย ซื้อหมูกระทะมากินแน่พี่น้อง
ตัวนี้ไฟสดเนาะไฟขึ้นตัวนี้งามเลย นี่ค่ะ ไปซื้อเขาน้อยเดียวเนาะ น้อยเดียวเลยนะ เขาจะว่าเลี่ยนๆไป
เอาไปแนวอื่นได้ขอให้ว่ามัน ใจไอ้คน กินอะไรกินเออขอบใจพี่น้องเด้อเออ
ออกบ้างเลย
ว่าเนี่ย กินเออเป็นหน้าเต่าอยู่ดีใจนะก็ว่าเอาไปเนาะ
กุ้งไว้ใจเด่น กุ้ง
แล้วได้มัน
ว่าตัวซื้อไม้ครบคนเลย
นี่เลย
กุ้งได้จักโตก็หมอ
อาจจะลาย
ได้หลายเติบเนาะ
หลายนะ
ไปถอกไปเพ่นกับอยู่จำไป หน้าที่แบบ
แล้ว
บุ้งคือหลายหมอ ไทยเนาะ
เด็ดอะไรเงินกลัวนะ
โอ้ยน้อยเดียวเลยไม่เอาค่ะ
กองมากองเนี่ย
ซื้อมาจากตลาด ผักบุ้งแม่ไทย เฮ็ดก็มีเด้อนะเด้อ ใส่เด้อเฮ็ดก็มี บำรุง ผักบุ้งนี่ต้องบำรุง
โดนกินเถื่อก็คือแซ่บเนาะแม่นหยังกันเนาะ
แหละ
แต่ว่ากินทุกมื้อหลายก็ บ่แซ่บเลยพี่น้องคืออาหารบ้านๆเนาะ
พักบ่เผาลงมาใส่น้ำลงไปในแกง
เบิ่งไปเบิ่งกันพี่น้อง
ใส่น้ำลงไปในหู
เบิ่งไปบอกเนาะ
ใส่ตัวน้อยนี่ไปใส่เป็นแบบคือมันหล่น ก็เฮ็ดตัวน้อย
อ้ายเพิ่นกับพี่น้องไปเฮ็ดงานมื้อนี้ก็ไปเลาะหาหมดมื้อพี่น้องบ่เห็นจักอยู่ซอยใด ซื้อ M100 ไปให้นำสิคนละขวดน่ะ
โอ้ยข้างนั่นเด้ข้างเดินบานก็มัน
ค่าเดินบ้านมันมีจักซอยมันมีซอย8ซอย9ซอย7อยู่น่ะเป็นบ่
บ่ มันเคยไปอยู่บ่ลงเรือเวียด
หงเลื่อย
หงเลื่อย
ลงเรือ ลงไม้ลงไม้
หงเลื่อยเข้าไปสุดหงเลื่อยแล้วมันจะมีแยกเข้าไปนั่นหนึ่ง
หงเลื่อยมันก็อยู่พุ่นแหล้วพู้อยู่ตลาดใกล้ตลาดจีนพู้
บ่ฮอดพุ่น
หงเลื่อยเวียดแต่เก่า
ลงเรือใหญ่อยู่แถวกองพล มีลงเรือเดียวลงเรือใหญ่ลงไม้
เออ เรือไปทางไปสนามบินนี่บ่
เออ
ทางไปเดินบินนี้
ขี่เข้าไปแล้วลงเรือเดี๋ยวขี่ซื่อเข้าไปจนสุดแต่โทรเขาก็ย่างออกมาหา
เออโทรหาได้เพิ่นบ่รับ
เออ
มันปิดเน็ต
โทรศัพท์เพิ่น นั่นไปจนสุด
เอาสุกแล้วบ่ ตักให้เพิ่นให้เด้อน้องนินนี่เด้อ
ลงไม้ใหญ่
<laughs> หลานแหละพี่น้องเอ้ยก็เห็นแล้วก็สงสารเนาะผู้นี้ยังแบบบ่เคยกินหยังนำบ่โตจักเทื่อก็บ่เคยเลี้ยงหลานจักเทื่อพี่น้องผู้นี้ ว้าเส้นร่อน
รอดบริษัทเนาะ
แล้วไปเอาร่อนทงใหญ่นี่รู้จักผม
มาเอาจะจัดการทำไมเอามาจับเอามาจัดการ
ไปตักบ่ ยังบ่อยากสุกกว่านั้นเนาะ
มันจะทุกข์กันแล้ว
กินพี่น้องเลยซื้อไปนี่จะกินหลาย
ร้ายเลย
หลาย
ก่อนเมื่อเนาะไปบอกเราไปเรียกเรา
เด้เดี๋ยวให้มา
อยู่เพื่อน
เห็นเราไป
แม่เอามาเขียนมาตอนนั้น
สิมาบ่ล่ะนะ
มาขึ้นฮอดลูก
คิดฮอดลูกสาว เป็นสาวเซโน่แล้วบัดนี้บ่อยากเมื่อบ้านเลยพี่น้องเอ้ย น้องนี่
นี่ของพี่มา
ดีขึ้นมาก
มันมาถึงธุระมันไม่เรียก
แม่นะ
เนื้องามมันเหมือนเนาะ
อ๋อพอเด้อพอเด้อ พอแล้ว
เด้อ
ลงไปเอาให้
น้ำนั้น
หม้อน้ำมันรุ่น
น้ำแบบนี้
น้ำลายมันโค้งออก
เราไปกินแล้วจะอาบน้ำ
ไปตัวอีกก่อนนี่บ่
นี่พอแล้ว
บ่เขาเจ้าคนนี้หายเราบอกกินมันได้ถั่ว
บ่ได้ปนกบปนเขียดกินบ่
ได้ผลกำลัง
พอแล้วเลย
ย่างตัวไปซื้อนะข้ามมาขาย
ยังบ่แล้วยังกินเลย
แล้วก็ต้มใหม่นะยังอยู่
ข้ามมาขาย
พี่น้องกล้องเลยนะ
ยังแล้วสบายดีเลย
ไปดีพี่น้อง ลองกินน้ำเพิ่นดูนะ
นี่ฮะ
กินบ่แล้วดอกตัวเองนี่ มันจะตั้งบ่ได้แล้วตั้งนะ
ตังไหน
เชื่อ
เอาบ่ดู
ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่พี FC ทุกคนเนาะ จากการอธิบายเนาะ
ใส่อีกแนะนำแบบมัน
น่าไม่ได้หูมันอยู่ฮะเห็นบอก
เด้อ
มันเดี๋ยวทำไรลงสีมันบทุกทำ
เอ้า กันมันเพียงนี่แหละว่า
ยืนกินเลยพี่น้อง หาหมอบ่มีพี่น้องเลยตะกี้ว่า
เอามาใส่ น้ำแนะนำนะมันเพียง
ร่อนต้องซื้อหลาย
เอ๊ะตรงหนึ่งว่า
บ่ธรรมดาเขาตัด
เอามาในคอ
คนเห็นก็คือว่ามันเคย
ยืนกินเลยเด้อพี่น้องบ่ว่ากันเนาะ
ยืนใส่กันเลยได้
ยืนใส่กันเลย
ได้กันแนวเด้อ
บ่มีซีรีส์ใหม่
เตี้ยเด้ แม่ตีคนเตี้ยแม่ตีได้ยืนเด้อพี่น้อง
คนสูงยังได้ยืนนั่นนี่นะ
โอ้ยอามาสิขีบนะ ญาติว่าขีบบ่เป็น ขีบให้
นี่ก็กุ้งนั่นแหละ
กินได้อยู่บ่
กุ้งนี่
เป็นอยู่บ่
โอ้ยอ๋อกุ้งมันมา น้องดูคน
เตี้ยค่ะ
เออ
มาจะบวง
วันนี้ครบครบไปเลยลูกเด้อ อยากกินตอนนั้นมันบ่แล้ว
นี่แจ่ว นี่
กินบ่เป็น
ผักใส่บ่ผัก
ใส่คือกันแบบแล้วเขาก็บ่ใส่ แม่ยังก็ใส่ไปแล้วว่าผักก็เหี่ยเลย
เขาหน้าป้าบริเวณบ่
ใส่จังหน่อยอาหารเข้า
ยุ่งไว้เลย ไปนอนสอนกันหน่อย เอาลูกเอา อะไรกินข้าว เอาไปมาน้องมินี่ว่าอยากนะพออยากก่อนเลยวันนี้ตาย อันนี้ละ
มันจ่อยมันกินบ่หลายดอก
นี่ได้ เฮ้ยมันมีแต่นั่งกินก็กี่ปั้นนมสองหนึ่งเลยมัน นั่งก็มองมันแม่มัดมือเลย
ยาดอกมันนั่งอยู่นะ
เป็นไงนี่พอกินบ่นี่ บอย พอกินยังบ่ตัว
เอาลงคุยก็ได้เป็นนะครับ
เมื่อเกรดเอได้ อยู่12แล้วกันนะ
มันกลัวจะบ้งลูก กลัวบ้งเขาเจ้า
เอาเห็นลาบซีนเมื่อเช้านี้ก็บอกไว้กว่านี้
คือเห็นอาหารเวียด บ่เพิ่น ไอ้เขาเจ้าอะไรประเทศอาหารเวียดกิน ประเทศอาหารเวียด
เอาละอยู่ไปได้เลย กินหรือว่าพวกนี้
โอเคกินอะไรเนี่ย
ไม่ม่อนหรอวะ
ให้ประตูที่ดี
ยัง ยาวเร็วหากะว่า
หนึ่งสอง
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ขอจบขอลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ในได้กับบ่าวโตดถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษพี่ๆ FC ทุกคนหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
ลาเด้อ
ขอลาไปก่อนพี่น้องเนาะ
ลาระบบ
สบายดีพี่น้อง มีให้หลานๆกินนั่นแหละหลานผู้บึงขะเนาะอะไรพี่น้อง ก็ตั้งแต่
เขาบ่เคยเห็น
บ่าวโตดก็ยัง
มีโอกาสละพาหลานกิน
บ่เคยเห็นหลานกินจักเทื่อพี่น้องก็บวกกับ อ้ายเพิ่นมาก็เฮ็ดงานก็บ่อยากได้แน่พี่น้องหาก็สิได้งาน
หน้าฝนช่วงนี้หางานยากเลย
ก็ พี่ฝั่งไทยเพิ่นก็โอนมาให้แน่
มันอยู่ไทยแค่นี้ งานโรงจักรโรงงานหลายคนเห็ด
ก็เลยมีโอกาสก็ซื้อให้อ้ายมันแล้วก็ให้แม่เพิ่นกินซะเนาะพี่น้องครอบครัวเนาะ
บ้านเฮา ยังบ่มีอาชีพฝีมือนี้ก็ยังยากในบ้านเฮา
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่ๆทุกคน สบายดีพี่น้อง